สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับในเดอะเบกนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเจ้าตัวละครที่ปรับ skill มาใหม่นะครับนะสำหรับเจ้าตัวละคร Xeniel นั่นเองนะครับนะ passive ของเฮียแกเนี่ยปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับนะจากแต่ก่อนนี่คือตีธรรมดาแล้วจะติดความเสียหายเวทนะครับนะแต่แบบมันต้องเข้าไปตีใกล้ๆไงแต่ตอนนี้คือไม่ใช่แล้วนะครับนะมันสามารถปาคลื่นดาบ ไม่ใช่ปาคลื่นดาบดิปาคลื่นพลังเวทอะเออปาคลื่นอย่างเงี้ยนะครับนะไปด้านหน้าได้แล้วค่อนข้างไกลพอสมควรเลย ถือว่าเป็น skill ต่อที่ค่อนข้างดีเลยนะครับนะแล้วก็อีก skill หนึ่งที่ปรับมาใหม่นะครับนะหรือว่า rework มาใหม่ก็จะเป็น ulti นะครับนะก็คือ ulti นี้เนี่ยเวลาเรากด warp ใช่ไหมสมัยก่อนมันต้องรอ warp ให้เสร็จจนถึงถึงจะแบบถึงจะลงไปได้ใช่ไหมนี่คือกว่าจะ warp เสร็จเนี่ยไอคนที่ไอเพื่อนที่เรา warp ใส่เนี่ยแม่งตายอะตายก่อนแล้วนะครับนะแต่อันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับนะคือถ้าสมมติถ้าเรากด warp ไปหาเพื่อนเนี่ยแล้วเราสามารถกด warp อีกครั้งได้เลยนะนะเพื่อที่จะลงไปช่วยเพื่อนได้เลยนะแต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่นะครับนะถ้าสมมติถ้าตอนขณะที่เรา warp เนี่ย Xeniel มันจะสร้างเกราะให้เพื่อนนะครับตาม max เอช พี เลือดของเราใช่ไหมและถ้าเราสมมุติว่าถ้าเรากด warp ก่อนที่ warp มันจะเสร็จโดยโดยปกติเนี่ยไอ้โล่ตรงนั้นเนี่ยมันจะหายไปมันจะไม่ได้ให้เพื่อนนะครับนะก็คือเวลาเรา warp ปุ๊บตอนแรก warp อยู่โล่ขึ้น พอ warp เรา warp กดลงก่อนกำหนดปุ๊บโล่หาย เพราะว่าเราลงมาเร็วก่อนกำหนดไงเร็วกว่าที่ skill มันจะ cooldown เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเรากด warp แล้วรอให้มัน warp ตามเวลาก็คือ warp ปกติแหละไม่ต้องไม่ต้องรีบกดก่อนอะไรเงี้ยก็คือมันก็ warp ไปกี่วินาทีเนี่ยประมาณห้าวินาทีนะครับนะก็คือสมมติถ้า warp เต็มห้าวินาทีเนี่ยโล่ก็จะได้เหมือนเดิมนะครับนะแต่ถ้าเรากดก่อนห้าวินาทีเนี่ยโล่จะไม่ได้นะครับนะแต่ตอน warp เนี่ยก็จะยังมีโล่ขึ้นอยู่นั่นเองนะนะสำหรับ Xeniel ผมรู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายขึ้นนะโดยเฉพาะ passive นะครับนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย Xeniel ในการที่เราจะไปต่อเลือดเขาแต่ละทีนี่คือต้องเอาตัวเข้าไปแลกนะครับต้องเอาตัวเข้าไปถูต้องไปตัวเข้าไประเบิดแถม Xeniel เนี่ยถ้าต้นเกมเนี่ยเราเราต้นเกมเราไม่มีของไงแล้ว Xeniel นี่คือเป็นตัวที่ต้นเกมนี่คือบางบางนะครับนะแล้วการที่เราจะแบบเอาไปต่อเอาตัวไปถูไปต่อเลือดเขาเนี่ยก็คือสมัยก่อนต้องเอากด skill หนึ่งครั้งไว้รอให้มันใกล้ระเบิดแล้วเราค่อยกระโดดเข้าไปแทกหน้าใช่ไหมแต่นี่ไม่ต้องเลยครับปา passive เอานะครับแล้วค่อย skill หนึ่งเข้าไปกระแทกหน้าก็ได้นะครับนะประมาณนี้นะครับสำหรับ item นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู item ก่อนสักนิดหนึ่งนะ item อันนี้ผมใช้เป็นในเซตสมรภูมิเลยนะครับนะก็คือเป็นล้างนะครับนะแต่ความจริงเนี่ยผมในเกมแบบผมออกเป็นเปิด map นะครับนะเพราะว่าเกมเนี้ยผมไปอัดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะแล้วผมก็เอามาให้ท่านผู้ชมดูในทีหลังนะครับนะเพราะว่าตอนเล่นนี้ค่อนข้างที่จะใช้สมาธิเยอะนะสำหรับ Xeniel นะครับนะแล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้าต้านฐานะนะครับแล้วก็เกราะไฟ Millennium of Toy นะครับนะแล้วก็เป็น Mill of Pain นะครับหรือว่าเกราะสะท้อนนะครับนะชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นสร้อยเขียวนะครับนะเอาไว้เด้งเลือดนั่นเองนะครับส่วนพลังแฝงนะครับพลังแฝงก็ใช้เป็นอันนี้เลยนะครับนะพลังแฝงลากหญ้านะครับนะก็มีไดป้อมนะครับฮิวเร็วฮิวฮิวทุยฮิวเร็วขึ้นนะครับนะแล้วก็มีลด cooldown นะครับนะมีลด cooldown ulti นะครับแล้วก็มีช่วยหรือ assist เนี่ยมันก็จะได้เลือดนั่นเองนะครับนะส่วน rune เดี๋ยวผมพาไปดู rune นะครับนะ rune ก็จะใส่เป็น Golden Body สิบ เม็ดเลยนะครับนะส่วนอ่า rune สีม่วงผมใส่เป็น Protect สิบ เม็ดเลยนะครับแล้วก็เป็น Prowess สิบ เม็ดนะครับนะก็คือ rune tank สามัญชนทั่วไปนั่นแหละนะครับส่วน skill Challenger นะครับผมก็จะใช้เป็น Execute นะครับนะเพราะว่า คือแต่ก่อนเนี่ยมันใช้ flicker ก็ได้นะครับแต่แต่นี้นี่คือ Xeniel สมัยนี้มันเถื่อนนะครับนะ <laughs> มันแบบฆ่าใครได้กูปาด เอ็กคิว ลาดแม่งเลยนะครับนะสำหรับสมัยนี้ เอ็กคิว ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ Xeniel เป็นอะไรที่เล่นมันพอสมควรเลยนั่นเองนะครับนะโอเคครับสำหรับเซต item นะครับแล้วก็พลังแฝงแล้วก็พวก skill challenger ของ Xeniel ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับนะเราตัดเข้าสู่การเดินเกมหรือว่าวิธีการเล่นคร่าวๆของ Xeniel กันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับตัดเข้าสู่ในเกมกันแล้วครับท่านผู้ชมครับก็เกมนี้เราเจอฟลอเรนติโนด้วยนะครับนะทีมเรามีฟลอเรนติโนก็บอกเลยได้ว่าเราค่อนข้างที่จะเข้าขากับแกแต่ฝั่งนู้นไม่มีอารัมมาเลยนะครับนะคือการที่เรามีตัวเอาไว้ warp ลงหรือว่าเอาไว้ warp แบบ combo ใน fight อะไรเงี้ยเออมันก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับว่าเวลาเราเข้า fight อะไรเงี้ยแล้วอาจจะแบบ combo กับฟอร์เรนอะไรเงี้ยนะครับทำให้ฟอร์เรนมันตายยากเอาอะไรเนี่ยตรงนี้เอาหรือเปล่าเฮ้ยมาดิผมตีผมตีสวนผมตีสวนผมตีผมตีสวนโอ้ยโอ้ย คือไอ้ skill ของ Xeniel นะครับมันต้องแบบเดินถอยห่างหรือว่าไม่โจมตีเป็นระยะเวลาประมาณสี่วินาทีนะเพื่อให้ดาบเพื่อให้ค้อนของมันเนี่ยชาร์จได้นะมันจะได้ปาขึ้นได้ โอเคเดี๋ยวนี้ผมรายงานเพื่อนนะครับว่าจบบนนะครับเพราะว่า roam เนี่ยต้องหาข้อมูลให้เพื่อนร่วมทีมเสมอๆนะครับนะแบบหัดเปิดพุ่มบ่อยๆนะครับนะแต่
กินข้าวกันเปล่า
Xeniel ต้นเกมนี่คือก็ตามมีตามเกิดนะครับมันค่อนข้างที่จะบางอ่าแล้วตรงเนี้ยคือเพื่อนมันเรียก fight ผมก็เลยมาเลยแล้วมันมันก็ไปเดียวๆแล้วผม <laughs> คือไอ้ตรงเนี้ยผมอะจะไม่ไปอยู่แล้วแต่เพื่อนมันเรียกผมก็เลยว่าแบบโอ้โหแล้วแม่งเข้าไปกี่ตัวแม่งมาซ้อนนะนะผมก็เลยต้องช่วยมันก่อนนะครับนะ นี่เมื่อกี้คือถ้าไม่ช่วยไอ้ลอริออนนี่คือน่าจะแห้งคู่นะครับก็น่าจะน่าจะมีตัวไปเก่งแล้วมั้งมันจบบนตอนนี้น่าจะจบแล้วนะแล้วน่าจะใกล้จบแล้วเพราะว่านาคอสมันมานะครับ
ขอกลางอีกเว็บนึง
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วยังไม่สี่
ตัวเอลสูเอลสูโดนตอดไป โดดโอ้โหมีทูเลนมาไอ้ไม่ใช่ทูเลนหน้าตามันเหมือนตรงไหนทูเลนโอ้โหโอ้โหมันมันจะตอดผม ไอเอเลนดอนนี่ตอดแรงมากนะแต่เราปาดก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับนะถือเอาไว้ใช้ตอดเรื่อยๆได้นะครับ โอเค skill เรามาอีกแล้ว เราลองไปตอดไม่หลบได้โอ้โหตัวมันจะผิวเผาอะไรขนาดนั้น มาดิโบกหน้าโอ้โหแล้วตรงนี้เยอะกี่ตัวเนี่ยสามตัวเลยมั้งเนี่ยตายแล้วมั้งเนี่ยตายตายแห้งแห้งเรียบร้อยโอ้โห ผมโดนเอลสูยัดกระสุนอัดปากโอ้โห อย่างที่บอกไปครับท่านผู้ชม Xeniel ต้นเกมนี่คือมันค่อนข้างที่จะเปราะบางนะครับนะถ้าเราโดดเข้าไปโดด skill สองโม่ซั่วแล้วเราไม่มี flicker เนี่ยคือตายฟรีนะครับนะเหมือนที่ผมตายไปสองตัวนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราก็พยายามไม่ตายนะครับถ้าสมมติว่าถ้าเราผิดพลาดไปแล้วสักสองรอบนี่คือรอบที่สามนี้ไม่ควรมีนะครับนะโอเคเพื่อเราได้ Dark Slayer ละ ตรงนี้เราน่าจะต้องเดินไปแบบเช็คพุ่มเปิดพุ่มให้เทลบ่อยๆนะครับนะ เพราะว่าถ้าเรายังไม่เวลสี่นี่คือมันค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ เพราะว่าเราก็จะ warp ไปช่วยเพื่อนไม่ได้นะนะแถมเราก็เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเอ้ยเอาดิเพื่อนฟอร์เรนคือมันเลือด low อย่างนี้เราก็ต้องจัดแล้วเปล่าอ่ามันไม่รู้ไงว่าผมมาผมก็แทกหน้าแล้วปล่อยให้ฟอร์เรนฆ่า สวยเพื่อนมันต้องอย่างนี้ แต่ไอการ warp มาอย่างนี้ก็ดีอยู่นะคือทำให้เพื่อนได้ kill ในเลนแต่แต่ไอแต่เทลผมนี่มันจะโดนทิ้งเลนนะครับ ถ้าฝั่งโน้นเขารู้ว่ามาล่างแล้วเขาแบบเตรียมโถมบนเยอะๆนี่ก็สวยพอสมควรเปลี่ยนเป็นเปิดตาแป๊บหนึ่งนะอ่าตัวมาแล้วครับเรากด skill หนึ่งครับโอ้โห คือตอนต้นเกมอย่างเงี้ยเวลสี่เวลเซอร์อะไรเงี้ยต้นเกมเราไม่ควรตายเยอะครับ
สาม
Xeniel คือกลางเกมเริ่มจะพอเล่นแบบเริ่มจะพอแทงให้เพื่อนได้แล้ว
ว่ามันอยู่
แต่ถ้าต้นเกมเนี้ยของไม่มีอย่างเงี้ยอย่าไปอย่าไปโดดใส่มั่วๆนะครับ มันตายง่ายมากเลยนะอ่ะอย่างเงี้ยได้อยู่โอ้โหอุ้ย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 มันมาแล้วเพื่อนเอาเลยเหรอโอ้โหแล้วมันโดนอานี่ไง <laughs> แล้วเพื่อนผมยิงยับเลยผม execute สวดเข้าไป มาเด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 กระแทกหน้าช่วยนะคอสฟันไปหนึ่งทีจะตายแล้วเออสวยแล้ว warp ช่วยเทล มาเดเอออุ้ยฟอร์เรนมาอ่าอย่างนี้โดนผมขอตัวหนึ่งแล้วกันเออ ดีนะฟอร์เรนมันมานะครับแต่ซานิสมันล่างไม่เป็นไรครับเราน่าจะทันนะ เราน่าจะได้ป้อมนะเพราะตอนนี้สี่นาทีละ คือถ้าฟอร์เรนเมื่อกี้ไม่มาก็ไม่น่าได้เอลสูกับอ่าอะไรนะเอเลนดอร์นะครับ ก็ถือว่าดี โอเคเราได้ป้อมบนแล้วสบายตรงนี้ไม่รู้น่าจะสลับไหมโอเคล่างยังไม่แตะครับแต่น่าจะได้สลับนะเราก็อยู่ที่ดุลพินิจของ carry ว่าจะสลับหรือเปล่าโอ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะมาเด็โอ้โหโอ้โหอะไรแรงขนาดนั้นนะคือผมปาดแบบกว่าจะ <laughs> กว่าจะได้ปาดแต่ละทีนี่คือแบบเลือดหายไปโคตรเยอะเลยเนี่ยก็ปาดได้อยู่พอสมควรก็ไม่ได้ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับคือมันก็แบบเก็บ stack ปาดได้เรื่อยๆนะ ก็ต้องหาจังหวะปาดกันดีๆนะครับด้านล่างมีอะไรมีอารัมผมบอกเพื่อนแล้ว ulti พร้อมแล้วคือการเล่น Xeniel ถ้ากดมาโซโล่นะครับเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมันเข้าแล้วโอเคเราเราคอยช่วยเพื่อนครับสวยสวยแล้วเรามีเปิด map ไงแล้วตรงนี้ก็ต้องเสิร์ฟคิวให้เพื่อนกระแทกหน้าเข้าไปเฮ้ยอารัมเอาใต้ไหมนั่นอะ เอาได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ผมขอกด execute เข้าไปเลยทำไมไม่ได้วะ <laughs> จริงเมื่อกี้ผมจะกด execute แล้วนะ ก็อะไรนะถ้าการเล่น Xeniel โซโล่นะครับก็ก็ต้องเข้าใจเพื่อนหน่อยว่าเพื่อนมันจะเอาหรือไม่เอานะครับไอ้อย่างเมื่อกี้นี่คือผมรู้แหละว่าฟอร์เรนมันใส่อยู่แล้วนะนะผมก็เลยเตรียม ulti รอไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นโซโล่เนี่ยเราไม่ไม่ไม่รู้หรอกครับว่าคนที่ท่านผู้ชมกดมาเนี่ยจะเข้าขาท่านผู้ชมหรือเปล่า แบบบางทีไอ้จังหวะที่มันเข้าเนี่ยเราอาจจะไม่ warp ไม่มีแบบ ulti อะไรเงี้ยมันอาจจะจังหวะมันอาจจะเพี้ยนมันก็คงจะเล่นยากนะนะเพราะว่าการเล่นโซโล่มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับมัน call ทีมไม่ได้ ถ้า call เกมไม่ได้แล้วแบบ ulti มัวซั่วอย่างนี้นี่คือก็เสียฟรีนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูเพื่อนดีๆพยายามแบบกดมากับตัว fighter ที่มันแบบเป็นตัวเปิดอะไรอย่างพวกหยานเวเลสฟอร์เรนอะไรเงี้ยแต่ฟอร์เรนก็ไม่ได้เปิดจ๋าขนาดนั้นนะแต่หยานอะใช่นะครับคือถ้าเรากดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย พูดเพลินอย่าอย่าอย่าอันเนี้ยฟอร์เรนมันสั่งตีแล้วคือตอนเนี้ยผมรู้เลยว่ามันเจอหน้าใครมันใส่แน่นอนนั่นไงแล้วมันโดนจับโอเคผม warp เปิดมาแล้วผมก็กด slow ไปหนึ่งทีแล้วตอกหน้าเข้าไปใส่อิกกี้เฮ้ยฟอร์เรนจะตายแล้วโอ้ยเพื่อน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 ถอยอ้าวฟอร์เรนไม่ตายแล้วเพื่อนถอยก่อนดีไหมเทลมันยังไม่มาเอาเทลแม่งโดนดักอีกซวยงานนี้ซวยตอนนี้เรื่องผมมันน้อยแล้วนะเข้าไปตรงกลางนี่ตายแน่นอนครับ โอเคถอยทันปะผมผมเก๊ๆกังๆเออโอ้โหโหไม่เจ็บด้วยนี่ปาดไม่โดนอีกเอเนดอร์มันวิบวับเกิน ตอนนี้สกอร์ก็ยังพอดูดีนะครับนะ คือถ้าสมมติว่าถ้าเรารู้ตัวว่าต้นเกมเราตายเยอะแล้วก็พยายาม safe safe นะครับนะ ไม่ต้องไปตายเพิ่มเพราะถ้า Xeniel แบบมันตายเพิ่มตายเยอะๆตายก็อ่ะอยากให้แบบอย่างมากนะ มากแต่ต่ำกว่า ห้า นาทีนี่คือสาม kill นี่ไม่ควรนะครับ เฮ้ยเฮ้ยด้านบนไหวหรือเปล่า ผมว่าเขาไหวนะ แต่ผมน่าจะต้องลงละ คือ Xeniel มันก็ไม่ค่อยชอบตัวแบบ true damage ด้วยนะ เพราะว่าไอ ulti ultimate แบบเพิ่มเกราะของมันเนี่ยไม่ค่อยจะมีประโยชน์เลยนะ ถ้าเจอพวกมาลอดพวกซานิสอะไรเงี้ย แต่อันนี้ดอนไง ผมขอแล้วกัน <laughs> ร้านแบบโคตรหน้าด้านๆอะ ตรงกลางนี้น่าจะได้นะ ถ้ามาโถมนี่ผมว่าได้นะ
มากลางมากลาง
ได้อยู่ โอเค ผมถอนแท็บแป๊บนึงพี่เอลสูนี่แม่งก็สบายเกิน อุ้ยอุ้ยอารัม เมื่อกี้คือถ้ามันจับผมนี่น่าจะเลือดหายพอสมควร เออ ขอถอนแท็บตรงนั้นไม่ได้เหรอ ไม่ได้จริงจัง <laughs> ไม่ได้จริงจัง ขอขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน ผมรู้สึกว่า Xeniel เนี่ยมันเป็นตัวที่มือใหม่เนี่ยควรจะฝึกเล่นไว้จริงๆนะครับนะ เพราะว่าถ้าการที่เราไปเล่นโซโล่เนี่ยแล้วเราเล่นแบบตัวเปิดตัวแบบตัว support สายแบบเปิด fight อะไรเงี้ย พวกหมึกพวกบอลดัมหรือว่าลัมเบอร์อะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะ
ไปทำไมบ้าง
ต้องใช้ความคุ้นชินกับจังหวะในการเปิดหาจะหาเหลี่ยมในการเปิด fight นั่นแหละนะครับนะ แต่ Xeniel ผมรู้สึกว่ามันเป็นสายตั้งรับมากกว่านะ มันไม่ค่อยเป็นสายบุกนะ เพราะว่ามันก็มี ulti ช่วย save เพื่อนอยู่แล้วนะครับนะ เราแค่หาจังหวะแบบอาฟอร์อย่างเงี้ย สมมติฟอร์เรนแม่งใกล้จะตายอะไรอย่างงี้ เราก็อาจจะแบบกด warp ก็ได้นะครับนะอ่ะอย่างเงี้ย รอครับ รอรอรอมันโดนอะไรหนักๆครับ เราก็จะได้ warp ช่วยเพื่อนได้อะไรอย่างงี้นะครับนะ
ยกเมียวเมียว
ก็มันก็ต้องมีฝึกเรื่องใช้ ulti กันบ้างเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่า Xeniel มันก็มันมันมีตัวไหนง่ายตั้งแต่เริ่มนะ ผมรู้สึกว่า Xeniel นี่คือมือใหม่ควรหัดเล่นนะครับ ตัวมันค่อนข้างที่จะ support ได้ดีพอสมควร แล้วน่าไปโถมกลางได้อยู่มั้งเนี่ย สัตว์เข้าไปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่สนใจผมเลยซานิสมันมุ่งมันมุ่งอย่างเดียว โอ้โห มันสับด้วย ไม่เป็นไรครับ เราลอยขึ้นไม่นาน โอ้ แต่เจ็บเจ็บดูสังเกตดูความเจ็บ โอ้โห มันมันก็ค่อนข้างบางนะครับนะ มันไม่ได้เหมือนแบบแท้งจ๋ามันตัวอื่นนะครับนะ เฮ้ย โอ้โห แล้วฟอร์เรนมันเอา นี่ไง ตายไหม ไม่ตายด้วย โอเค เจ็ดวิครับหกวิมี ulti รอ warp ได้เลยฮะ ตรงนี้แล้วก็ได้ โอ้โห เฮ้ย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 เกินไปหรือเปล่าพี่เอลซู มันยังไม่เอาฟ้าซะด้วย นาคอสยังไง
เที่ยวประเด็นเที่ยวประเด็น
เฮ้ย ผมน่าจะต้องช่วยฟอร์เรนว่ะ เอา เฮ้ย มันจับฟอร์เรนผม สับเข้าไปเลย อุ้ยอุ้ยนาคอสโดน โอ้โห เกือบตาย แล้วผมก็ยัดใส่ทุกอย่าง <laughs> ไอเราก็ยัดใส่ทุกอย่างเลย กลัวอารัมแม่งไม่ตายนะครับนะ เอ้ยเขากดขอบคุณด้วย ไม่เป็นไรครับ ผมมีหน้าที่ support อยู่แล้ว แล้วโดนไปหนึ่งที โอ้โห damage แม่ง อะไรมันจะเบาเบาขนาดนั้น อาจจะเป็นที่แบบ damage เวทของเราด้วย แล้วแทงเข้าไปเลย มาเดเราบังกระสุน เออเฮ้ยสนิทอันนี้ไม่เอา <laughs> อันนี้ไม่เอาได้ไหม ถอยมาก่อนดิเพื่อน
อย่าเจ็บผ้าเพื่อน
รอ ulti ครับ Xeniel มันต้องรอมี ulti ถึงจะเล่นไหว เฮ้ย อะไรดิ เฮ้ย อะไรดิ ไม่ไม่ไม่ผมไม่มี slow เลย stun skill สองก็ไม่มี เดี๋ยวช่วยยังไง ตี <laughs> ตีช่วยได้แค่นี้แหละเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันถลำลึกเกินไปหรือเปล่า อีกกี้ อย่าเด้อ อย่าเด้อ เวลาเราเล่น Xeniel นะครับนะ ถ้าเรากดมาโซโล่เนี่ย พยายามติ๊ก ulti บอกเรื่อยๆนะ เพื่อนจะได้รู้นะครับว่าเรามีหรือไม่มี ulti เพื่อนก็จะได้แบบว่า เอ้ย จังหวะนี้ไม่ควรห้าวเลยว่ะอะไรอย่างงี้นะ Xeniel ไม่มีลง บางคนก็ไม่ได้ดูนะครับนะว่าใครมี ulti บ้างไอ้อย่างแถบซ้ายอย่างเงี้ยคือเราก็จะเห็นว่าฟอร์เรนกับนาคอสเนี่ยมี ulti เพราะว่ามันขึ้นจุดเขียวๆใช่ไหมแต่บางทีคนอื่นเขาก็เอ้ยมึงก็เกินไปเข้าไปในนั้นเลยเหรอแต่ผมพร้อมช่วยเสมอผมกด slow ไปแล้วผมก็ เอ็กคิว แต่ไม่ได้ไม่เป็นไรเพื่อนหนีไปผมจะโดดค้างโดดดักเขาเรียกว่าโดดดักเพื่อช่วยเหลือโดยเฉพาะแล้วตายตาย ถ้าเพื่อนมันจะใครขนาดนี้ก็ให้ผมตายเถอะนะครับมันนาคอสตายด้วยเหรอเนี่ยอันนี้คือเหงาไงกลัวผมเหงา เฮ้ยตรงนู้นเขามีไฟโอ้โหแล้วเพื่อนเราได้มังกรซะด้วย ดีเลยครับตรงนี้ผมน่าจะต้องไปเลนล่างนะเพราะว่า creep ล่างไม่มีคนเคลียร์เพื่อนอย่าเพิ่งห้าวนะเพื่อน คือตรงเนี้ยคือถ้าเรามากับเพื่อนหรือว่ามา call ทีมอะไรเงี้ย Xeniel ก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าเราก็จะบอกเพื่อนนี่ไงผมกดไม่ทันเลยผมผมพิมพ์ขอโทษเพื่อนนิดนึงนะผมขอเคลียร์ล่างเสร็จก่อนแล้วกัน โอ้โหคือถ้าผมแบบมากับเพื่อนก็พิมพ์บอกได้นะว่าแบบมันไม่ทันอ่ะเออเพราะว่าเราโมแต่แบบจะไปเคลียร์ creep อะไรอย่างงี้นะครับคือ Xeniel เนี่ยคือส่วนมากเนี่ย roam ตำแหน่ง roam เนี่ยมันไม่ควรเดินมาเคลียร์ creep คนเดียวนะแต่ Xeniel มันทำได้นะเพราะว่า ulti มันมี warp ไปช่วยไงแต่คือเมื่อกี้ผม warp ไม่ทันแล้วผมเสียแบบ ulti ฟรีเลยเอ้ยอ่าอย่างนี้โดนอย่างนี้โดนแล้วก็เชมซีซีไปเลยฮะ แล้วก็ slow เข้าไป execute ปัดหน้าไป เออโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บถอยไปก่อนเทลเอ๋ยเทลเอ๋ยโดน stun นั่นน่ะเรียบร้อย <laughs> โดนแล้วผมใครใครต่อไปนี่ไงกูนี่แหละลายต่อไป แล้วโอ้โหผมไม่ทันอันนั้นอีกแล้วไม่ทันไอ้ลอริออนอีกแล้วแต่อย่างนี้ฟอร์เรนผมต้องโดดลงไปช่วย ยังไงยังไงเอเลนดอร์กระแทกหน้าไม่โดนแต่มันเสีย skill มันเสีย skill รอเลยเพื่อนยิงเข้ามาโอ้ซวยซานี้มันวิ่งโอ้โหเฮ้ยดีแต่มันตามไม่ถึง แต่ได้อยู่ครับเทลเรายิงยับโอ้โหฟอร์เรน <laughs> ฟอร์เรนมันไปโดนตรงนู้นได้ยังไงวะนั่นน่ะแล้วผมไม่มี ulti ด้วยสามสองหนึ่งอ่ะแล้วตอนนี้ผมมี ulti แล้วไงเอายังไงอีกี้โอ้ยโอ้ยอนาคอสวบเรียบร้อย ultimate เออยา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 เอ้าแล้วอย่างนี้โดนอย่างนี้ผมรอผมรอ warp ป่ะ ผมรอ warp แล้วมันช่วยเพื่อนเออมาดิ โอ้โหผมว่าสองคนไม่น่าไหววะเฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนถอยก่อนดีกว่าไหม โอ้ยโอ้ยเอเลนดอร์มันเอาสุดเลยขนาดนั้นนะ ตอนนี้คือเราไม่มี ulti แล้วเรากลับบ้านไปรีเลือดแป๊บนึงนะครับเอาแล้ว Dark Slayer เกิดไง Dark Slayer เกิดเออ รอรอครับยืนโซนไว้ เราเพราะว่า support มันต้องยืนโซนอยู่แล้วครับจะได้เห็นแบบว่าศัตรูนี่มันจะมาจ้องเอา Dark หรือเปล่า ว่าถ้าเรายึดตำแหน่งได้เราก็จะมีสิทธิ์ในการคอพื้นที่ในการตี Dark เอาไป ผมแบบน่าจะอันนี้คือโอ้ฟอร์เรนก็น่าจะเคลียร์เลนนะโอเคครับน่าจะได้สร้อยเอลซูอย่ายึกเอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยสวยสวยนะเขาเรียกว่าการตอดเลือดเล็กๆน้อยๆเออ ผมกระแทกหน้ารอรอรอผมกดเปิดอันนี้โอเคเปิด slow แล้วเปิด slow แล้วเพื่อนใครก็ได้รีบตามโอ้โหฟอร์เรนผมต้อง save ฟอร์เรนก่อนวะ คือเมื่อกี้นี่คือไออารัมนี่คือมันโคตรมุ่งอะ <laughs> เฮ้ยหนักเขาผมได้เอาสวยเลยไออย่างนี้โดนอย่างนี้โดนผมช่วยยังไงกระแทกเข้าไปโดนอารัมแล้วซานิมันยังตีผมอยู่อะไรอย่างนี้ฟรีอย่างนี้ฟรี ไปเลยฮะแล้วยิงสวยอย่างนี้กดล้านเลยดิครับเอาอย่างนี้โดนอุ้ยไม่ถึงว่ะ ไม่ทันไม่เป็นไรโอเคนะคอสทันครับ
ตอนนี้
สวยๆเกมนี้น่าจะ
ตอนนี้
เกมแล้วครับเพราะว่า ไฟเหลือตัวอะไรเหลือซานิตัวเดียวน่าจะทันนะครับไม่ต้องไปเอาน้ำหรอกเราจบเลยน่าจะทันนะครับ
ไปได้นะได้นะ
คือเมื่อกี้นี่โคตรโคตรมั่วนะครับ <laughs> คือไม่รู้จะไปช่วยใครก่อนไม่รู้จะไปแบบกันเทลหรือไปเปิดเอ้ย
มีมานานะพี่
ฟอร์เรนมันเอาเลยไงแล้วฟอร์เรนมันเอาเลยไงแล้วผมขอ <laughs> แทงโคตรโคตรหน้าหน้าแบบหน้าหมั่นไส้อีกแล้วทำตัวแบบเอ็กคิวล้านนี่คือ โคตรแบบโคตรต้นไม้ <laughs> โคตรสเต็ปแบบสเต็ปต้นไม้โรมมิ่งหรือสเต็ปแบบไฟเตอร์โรมมิ่งอะไรอย่างงี้ส่วนมากก็จะเป็นอย่างงี้ทั้งนั้นนะคือแบบอ่าเอ็กคิวล้านตัวเองเกิดอะไรอย่างงี้แบกทีมได้อะไรอย่างงี้นะครับนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปนี้เท่านี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ See you again next video นะครับสวัสดีครับ